อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอโอกาสอาราธนาเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบหกของชั้นฟ้าสุราลัย ต่อลงมาถึงภูเขาเหล่ากา ภูมิสถานวัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้านี้ ล้วนแต่ตนดีวิเศษ จงมาประจำมาปกปักรักษายังโพยภัย อันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกต่อขันธสันดานแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำกิจสิ่งใดๆ ขออย่าให้ขัดข้องในพระทัย ให้ได้สมหวังปรารถนาทุกประการเทอญ สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต จัตตาริเข วิมาเนทีเปรัฏเถจะคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมา จายันตุ เทวา ชะละทะละวิสะเมยะขะคันพนาคา ติณทันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนกาโร อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะราทังมัทธะเม ภันเต อุกาสะเทวะรัตตะเยนะกตัง สัพพังอปะราทังมัทธะเม ภันเต อุกาสะขมามิ ภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอโปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวเกิดมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่ตามติดคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิทาน ธนฐานสมบัติ อุปสรรคใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ และขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมเทอญ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอิเมหิ สกาเลหิตังภควันตังอภิปูชยามิ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม อิเมหิ สกาเลหิตังธัมมังอภิปูชยามิ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอิเมหิ สกาเลหิตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังอภัทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังอภัทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังอภัทะเมภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุณณเขตตัง โลกัสสาติ ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก อิติปิโสภควา อรหังวัตโสภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวัตโสภควา อิติปิโสภควา วิชชาจรณสัมปันโนวัตโสภควา อิติปิโสภควา สุขโตวัตโสภควา อิติปิโสภควา โลกวิทูวัตโสภควา อรหันตังสรณังคัจฉามิ อรหันตังศิรสานามามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิ วิชชาจรณสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชชาจรณสัมปันนังศิรสานามามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุขตังศิรสานามามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังศิรสานามามิ อิติปิโสภควา อนุตตโรวัตโสภควา อิติปิโสภควา ปุริสธรรมสารถิวัตโสภควา อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควา อิติปิโสภควา พุทโธวัตโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังศิรสานามามิ ปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิ ปุริสธรรมสารถิศิรสานามามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังศิรสานามามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังศิรสานามามิ อิติปิโสภควา อิติปิโสภควา รูปขันโธ อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควา เวทนาขันโธ อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควา สัญญาขันโธ อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควา สังขารขันโธ อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควา วิญญาณขันโธ อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควา ปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา เตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา วาโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อากาสธาตุสมาธิ นะสัมปันโน อิติปิโสภควา วิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา จักกวาจะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นิมมานรตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปรนิมิตวสวัตตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา กามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา รูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อรูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา โลกุตตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปฐมฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ทุติยฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ตติยฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุตถฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญจมฌานะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา วิญญาณ วิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อกิญจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา เนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา โสตาปันติมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา สกิทาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาคามิมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อรหัตตมัคคะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา โสตาปันติผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา สกิทาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาคามิผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อรหัตตผละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน กุสลาธัมมาอิติปิโสภควา อาอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ชัยภูทีปัญจอิสโรกุศลาธัมมา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปะทีมะสังอังคุสังวิทาปุกยปะอุปสะชะสะเหปาสายะโส โสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนา วิเวอสังวิสุโลปุสะภุพะอิสวาสุสุสวาอิกุศลาธัมมา จิตติวิอัตถิอิติปิโสภควาอะระหัง อาอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ สาโทสาโพธิปัญจอิสโรธัมมา กุศลาธัมมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวะชีวัง พุทธังสรณังคัจฉามิ จตุมหาราชิกาอิสโรกุศลาธัมมา อิติวิชาจรณสัมปันโนอุอุยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาวสิงสาอิสโรกุศลาธัมมา นันทปัญจสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลาธัมมา ปรัมมาสันทปัญจสัตตสัตตาปรมีอนุตตโรยมะกะขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลาธัมมา ปุยปะกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรตีอิสโรกุศลาธัมมาเหนตุโปวะสัทธาเทวมนุสสานัง ตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปรนิมิตวสวัตตีอิสโรกุศลาธัมมา สังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโทพุทธปะภะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ภุมมาอิสโรกุศลาธัมมานันติปัญจยาวินะปัญจภควตา ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ พุทธิลาโภกลากลกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ วิติวิติวิติ มิติมิติมิติ จิตติจิตติวติวติมยสุสุวัตถิโหนตุ หุโลหุโลหุโลสวาหายะ อินทสาวัง มหาอินทสาวัง พมะสาวัง มหาพมะสาวัง จักกวัตติสาวัง มหาจักกวัตติสาวัง เทวาสาวัง มหาเทวาสาวัง อิสีสาวัง มหาอิสีสาวัง มุนีสาวัง มหามุนีสาวัง สัปปุริสสาวัง มหาสัปปุริสสาวัง พุทธสาวัง ปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวัง สัมภสิทธิวิชาธรนังสาวัง สัมภโลกาอิริยานังสาวัง เอเตนะสัจเจนะโสวัตถิโหนตุ สาวังคุณังวชะพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมกขัง คุยหกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภาคยังยะสังตปัง สุขังสิริรูปังจตุวีสติเทสนัง เอเตนะสัจเจนะโสวัตถิโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายะ นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณขันโทนะโมอิติปิโสภควา นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณขันโทนะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวหปริตัง นะโมพุทธายะมะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา ยาวะตัสสะหาโยนะโม อุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอะมะอะวันทานะโมพุทธายะ นะอากตินิสรณะอรปะพุทธัง มะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา วิปัสสิสัมภะทุกขาสัมภะพยา สัมภะโลคาวินาศสันตุ คำกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้ ได้สร้างและสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนี้ ขอให้ค้ำชูอุดหนุนคุณบิดามารดาพระมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณญาติกาครูบา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ นายไตรรัตน์เท่าเทียมตน นายธวัชชัยเท่าเทียมตน เจ้ากรรมนายเวรและมิตรรักสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พญายมราช นายนิรบาล ท้าวจตุรบาลทั้งสี่สิริคุปต์อมาตย์ชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบน สูงสุดจนถึงพระวะ พรหมและเบื้องล่างต่ำสุดตั้งแต่โลกันมหาโลกและอเวจีขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์สุดรอบขอบจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยและเทพดาทั้งหลาย ตลอดจนทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์คนธรรพ์ ท่านผู้ชงนาคราช ท่านพุทโธนาคราช นาคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้ท่านได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าอุทิศไปให้นี้ จงวิสัยปัจจัยถึงนิพพาน ในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทอญ พุทธังอนันตังธัมมังจักรวลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหนตุ บทสวดส่งเทวดา ทุกขปัตตา จนิทุกขา ภยัมปัตตา จนิพยา โสกปัตตา จนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทัง บุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุ สัทธายะสีสังรักขันตุ สัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลัมปตา ปัจเจกนัญจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส แผ่เมตตาให้ตัวเอง อหังสุขิโตโหมิ อหังนิทุโคโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอนิโคโหมิ สุขีอัตลังปริหารามิ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร กัมมโนกันตฐานโน กัมมปัจเจกะพุทโธ พุทธังทุจกะวาจัง ธัมมังทุจกะวาจัง สังฆังทุจกะวาจัง แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ อัพยาปัชฌาโหนตุ อนิคาโหนตุ สุขีอัตนังปริหารันตุ อุทิศส่วนกุศล อิทังทิตะธัมมัสสะโหนตุ สุขิโตโหนตุ ทิตะธัมโม อิทังสราชินียาโหนตุ สุขิโตโหนตุ อโลโคโหนตุ ทีฆายุโกโหนตุ สราชินี อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโล อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังเมคุรูปัญชายาจรินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัญชายจริยา อิทังสัพพะเทวานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา อิทังสัมภะเปตนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทังเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี อิทังสัมภะสัตตนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา สาธุ